ขอบคุณค่ะ
วันนี้สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้น้องฮาร์เปอร์มาทำอะไรคะ
ปั่นจักรยาน
โอเคค่ะ นี่จักรยานอะไรคะเนี่ย
คิตตี้
คิตตี้เหรอคะโอ้น่ารักจังเลยค่ะ
อันนี้อันนี้
อันนี้อะไรคะ
อันนี้อันนี้ ใช่แน่ค่ะ
ไหนคะ ไหนขอดูสร้อยหน่อยสิคะ
นี่ค่ะ
โอเคค่ะ ไปไหนคะเนี่ย
ไปได้
ปั่นไหนปั่นโชว์สิคะ ปั่นโชว์เพื่อนๆสิคะ ไปเลยค่ะ let's go
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
โอ้โห โอ้โห ปั่นเก่งจังเลย โอ้โห
รถพังอ่ะ
รถเป็นไรคะ
รถพังค่ะ
อ้าว รถพังเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะให้ทำอะไรคะเนี่ยรถอะ
พัน
รถพังเหรอคะ ให้ซ่อมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวซ่อมให้ เติมน้ำมันด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะ
ซ่อมอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ซ่อมเสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ่ายตังค์ด้วยค่ะ
ไม่มีบัตร
ไม่มีบัตรเหรอคะ
ขอตังค์อะไรคะ
ไม่มีเหมือนกันค่ะ
นี่
ไหน
ไง
อ้าว ไหนแล้วตังค์มาให้แม่เลย โอเคค่ะ ไปได้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บาย ไหนปั่นใหม่สิคะ